รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
ขนมนี้นะคะ อยู่คู่คนไทยมาเนิ่นนานชื่ออาลัว
อ๋อ
นะแต่อาลัวเนี่ยทำเงินให้คนรวยมาเยอะแล้วล่ะ ด้วยความคิดสร้างสรรค์และวันนี้ก็มีอีกหนึ่งไอเดียมานำเสนอคุณผู้ชม เป็นอาลัวทุเรียนดอกทานตะวัน
อืม
แค่ชื่อฉันก็อยากชิมแล้วจ้า
ครับ
นี่ไอเดียทำเงินช่วงหน้าทุเรียนแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ร้านนี้นะคะ แมลงปอคาเฟ่พิษณุโลก
ครับ
คุณพรสวรรค์เอกภาพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน เธอบอกว่า
อ๋อ
น้ำขึ้นให้รีบตักก็ทุเรียนมาล่ะเราก็ต้องทำอาลัวทุเรียนสิจ๊ะ
อ้อ อ๋อ
รออะไรและสวยไหมคุณ
งานละเอียดมาก
โหยคุณคะ
ทำทีละกีบอะ
วันหนึ่งนี่ฉันนั่งดู YouTube คนทำขนมหรือทำงานฝีมือเล็ก ๆ แบบนี้เพลินแบบดูไม่เบื่อเลยนะ
ครับ แล้วหลังจากนั้นทำอะไรออกไปซื้อ
กินค่ะ
<laughs>
<laughs> พอได้ไอเดียแล้วฉันกินค่ะ
อืม
อ่ะเร่งทำขนมอาลัวค่ะ ทุเรียนหมอนทองเป็นแต่เป็นรูปดอกทานตะวันนะ แล้วก็สอดไส้ไข่เค็มเข้าไปซะหน่อยเป็นการเพิ่มมูลค่า
อ๋อโอ๊ยเอาบิสกิตรองที่ก้น
นี่เห็นไหมคะ นี่ลูกค้าหลากหลายจังหวัดสั่งเข้ามาทำไม่ทันแล้วจ้า คุณพรสวรรค์บอกว่าเธอเองอ่ะนำความชอบมาต่อยอดเป็นรายได้เนาะ
ครับ
ชอบกินทุเรียนค่ะ ก็เลยต่อยอดใส่ไอเดียจนได้ขนมอาลัวที่ไม่เหมือนใคร
อืม
สูตรนี้คือสูตรหวานน้อย อร่อยมาก หวานน้อย เอ๊ะมันคล้ายๆอะไรก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> สโลแกนคุ้นๆเหรอ
คุณเนาะไม่เป็นไร อันนี้คือหวานน้อยของอารัวนะคะ
อา
อร่อยในทุกคนเลย เนื้อขนมก็ทำมาจากเนื้อทุเรียนหมอนทองปั่น เวลาทำก็เริ่มจากการรองพื้นด้วยแครกเกอร์ก่อนเมื่อกี้เราเห็นไปละ
อา
ใส่ไข่แดงเค็มเป็นไส้เพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็ขึ้นกลีบทีละดอกทีละใบอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นเกสรของดอกทานตะวัน
โอ้โฮ
สวยขนาดนี้นะ
งานละเอียดจริงๆเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวจะซัดให้หมดถาดเลยนะคะ
อุ๊ยตาย
6 ดอก 120 เองอ่ะคุณตา
นี่ดูไส้ไข่เค็มเขา
นี่
ให้เต็มๆลูกเลยนะไข่แดงอะ
น้ำลายไหลแล้วนะคะ ตอนนี้นะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเค้กทุเรียนหมอนทองให้ลูกค้าอร่อยกับเนื้อทุเรียนหมอนทองบนหน้าเค้กแบบนี้
ยัง ครับ
ดูสิโปะเข้าไปเนื้อทุเรียน
อืมเน้นๆ
โอ้เอาทุเรียนมาทำแล้วนั่นอะไรอะเทคนิคเหรอที่ปาดครีม
เน้นๆ อืมเดี๋ยวนะที่ปาดครีมเดี๋ยวนะที่ปาดครีม <laughs> เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
<laughs>
เราจะไม่พูดอะไรนะคะอ่ะแล้วก็เติมไปด้วยวิปครีมทุเรียนหมอนทองค่ะ แล้วก็ทาด้านบนด้วยบัตเตอร์เค้กนมสด โอ้โห นี่ กินก้อนนี้หมดนี่นะ ไปวิ่งเลยจ้ะ กี่กิโลดี
<laughs> กี่วันด้วยดีกว่า
กี่วันด้วยอ่ะแต่ละก้อนเนี่ยราคาไม่เท่ากันเพราะมันขึ้นอยู่กับราคาทุเรียนในแต่ละวันด้วย แต่ช่วงนี้ขายปอนด์หนึ่งประมาณ390 บาทนะคะ
อุ๊ยโอเคนะ
ไม่แพงไม่แพง
ใช่ครับ
โอ้โหอยากสั่งจังเลย F เลยได้ไหม F
อืม
นะแต่ชิมเนี่ยก็ไปได้นะอยู่ที่พิษณุโลก ร้านแมลงปอคาเฟ่ถนนพระองค์ขาวอยู่ในเมืองนั่นแหละ
ครับ
หรือจะโทรสั่งก็ได้เขาก็มี Facebook ให้ดูรายละเอียดกัน
โอ้โฮ อุ๊ยของเพียบเลยอะ
อ๋อนี่นะคะแมลงปอคาเฟ่ค่ะโอ้โห
นี่เห็นไหม มีไอเดียมีฝีมือนี่ช่องทางทำเงินเยอะมากเลยนะ
รวยได้ตลอดเวลาค่ะ
โอ้ยแล้วบ้านเราพ่อค้าแม่ค้าเก่งมากเลยอะ
ค่ะ
ใส่ไอเดียเข้าไปเนี่ยขายได้เพิ่มมูลค่าได้เนี่ยไหมหน้าร้านเล็กนิดเดียวเองนะ
แต่ทุกเค้กสวยทุกอันทุกก้อนอ่ะ
ใช่แต่ของเขาเยอะมากก็ทำรายได้ได้อย่างดีนะครับอันนี้จริงๆนะไม่เคยเห็นอาลัวมีไส้เลยนะเนี่ยเพิ่งเห็นที่นี้ที่แรก
ค่ะ เนาะ เนาะเนาะเนี่ยไอเดียสร้างสรรค์แตกต่างเห็นไหมคุณก็ขายได้เพิ่มมูลค่าได้เลยอ่ะ
ใช่ อ๋อ เราต้องมีจุดขายนะฮะ
ใช่ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม